สบายดีสบายดีมาอทุกคนมืนน่อวพบกับโจ๊โจอีกแล้วสบายดีอากาศงามเศ้าเมื่อนี้โจ๊โจสิพาทุกคนมาเห็ดน้ำมักชิลินสีสังเคราะห์สำหรับผู้ใดที่มักและกระหักในการเกษตรปลูกผักลูกมีไว้จิตโดยที่บริษัทสารเคมีเนาะ มื่อนี้สิพาทุกคนเห็ดเลยผปรเดเห็ดแล้วหมักมันบดแดงหรือว่าตาไว้ดดใช้เวลาดดเกินไปเป็นเดือนสองเดือนกันานแดงเมื่อนี้จุดโจสิพาเห็เดแบบอาทิตย์หนึ่งแดงไวเดี๋ยว้องไปเริ่มเห็ดกันเลยเนาะ เพื่อให้น้ำจุลินทรีย์หอแดงไวเนาะเจ้าๆก็เลยเลือกน้ำดื่มตัวนี้เนาะน้ำดื่มตุกซาวลิตนี่เนาะย่อไซต์ฟอปไปตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยสำหรับถ้าเาไซส์น้ำป,ป่าหรือน้ำสร้างหรือน้ำอื่นตัวนี้มันจะนานจะนานแดงเพราะว่ามันมี ตลอดอย่างหลายเนาะจะโจก็เลยเลือกใช้น้ำดื่มตุกสี่พันห้าพันกีบเนาะบอว่าจะเป็นบริษัทเดลกสซ่าใช้ได้หมดมือนี้สิพาเห็ดแบบหลายๆเลยโจ๊กเกี่ยวม,มาหมดเลยสำหรับน้ำหัวเสื้อจุลินทรีย์เนาะส่วนผสมมิมนีิจโจ๊กเห็ดหลายจะโจ๊กก็เลย ใส่ไปเลยไข่สองนวยิบหนวสองบวงกระปีสองบวงน้ำปลาสองบวงสูตรสองสองสอง,สอง,ส,องสองเลยเนาะแต่ว่าเขาจะมาใส่ตุกน้ำดื่มหัวเสือน้อยนี่เมนตุกและบ่วงแต่ว่าก่อนอื่นมนเพื่อให้มันได้เพื่อให้ําำจุลินทรีย์ขาแดงไวนะเนาะต้องแกะสติ๊กเกอร์ น้ำหัวเสือออกแล้วให้ปิดตุกเปาเป่าอย่าวันนี้สิพ้าเห็ดสองแบบสองวิธีเนาะคือเขาใส่ทางงามที่จะมาเห็ดเป็นตัวหัวเสือนี่แล้วก็เอาตัวทีมันแดงแล้วหยวดใส่พร้อมอย่าแงบบทําอีกตัวคือเขาจะใส่แต่ส่วนผสมใหม่และแบบที่สองคือเขาจะาหัวเสือที แดงแล้วยอดเสียพร้อมแล้วหลังจากนั้นเราเบิงน้ำกันว่าอาทิตย์หนึ่ง่ันไปมันจะแดงบ่ก่อนอื่นก็แกะสติกเกอร์ออกก่อนนะ เดี๋ยวขอโนายาแกะก่อนได้อเฮาจะแกะสติ๊กเก,กอรอ์ o ซีเนาะทุกน้ำเมนเฮาจะเก็บทอนไวน้เนาะจากที่เฮาดื่มหมดแล้วเฮาก็จะเก็บมาไว้เพื่อบม่ให้เป็นขนี้เหนียวเนะเาะทำให้เห็ดเ,เป็นประโยชน์ มาเอาหายลงไปเลยสำหรับตัวนี้เจ้าโจจะเหตุเป็นโตัวโบซหัวเสื้อทีแดงแล้วเนาะแบบนี้เลยหนึ่งบ่วงเหตุลงไปเลย อันนี้มันสำหรับผู้ที่บบมีหัวเสื้อนอะบบมีหัวเสื้อที่วลาเออที่แดงอยู่แล้วเขาก็ต้องรอทาแน,น่นหน่อยนึงเพื่อให้มันเป็นสีแดงถ้าทผู้ใดมนี้หัวเสื้อแล้วซื้อมาแล้วตุก 1, 2, ต๊กหนึ่งสองตุ๊กเขาสามารถขายายแบบจิจ้วเสียแทงต่อไปหนเลย สั่นมันหนึงเนาะสั่นให้ส่วนผสมมันเข้ากันกับน้ำอันนี้แบบทีอู๋ทีบ่มีหัวเสื้อที่แดงแล้วตันนี้เอาไม่หัวเสื้อแบบทีสองกันเสบวงหนึ่งคือกันเนาะ ถ้าผู้ใดใส่ตุ๊ก,นกหน่ก็านี้ก็จะใส่ประมาณ2บ่วงหรือ3มบ่วงนะแล้วแต่ขนาะดอันนี้เป็นหัวเสื้อที่เรามีแล้วเาจะชอกของไปเลยเนาะ นะเล <laughs> เสื้อมันจะแลนดีเนาะเพราะว่าเฮามีอยู่แล้วเทลงไปผปสมกันแบบสีปลาไว้สามสมือสมือแดงประมาณอาทิตย์หนึ่งสามารถเอาไปใส้ได้เลยหมดผักอ,อ,อันนี้เราก็หายแล้วเรียบร้อยเนาะ โจเห็ดเ่อนี้ได้อยู่ประมาณ1ิบปลายกระตุกนะเจ็ดสิบแปตุกจะมีแบบทีบัวไส่หัวเสื้อทีแดงแล้วก็ตัวทีไซส่เนาะสำหรับผู้ใดยอยากเงกนเห็ดไหมก็เห็ดน,น้อยๆก่อนเนาะเอาหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยส่วนผสม1ต่อหนึ่งเนาะ สำหรับผู้ที่อยากแงนเฮ็ดใหม่ไข่หนึ่งน่วยกะปิบวงหนึ่งเป็นน้อบวงหนึ่งแล้วกัน้ําปลาบวงหนึ่งผสมเข้ากันแล้วก็เทใส่เลยสำหรับตุ๊กซัมมี่เนาะหนึ่งบวงสดจินเนาะเจะจ๊อบแมนเฮ็ดไปหลายอยู่เนาะเพราะว่าส่วนหลายหนึ่งสำหรับผู้เด็กสวนน้อยก็เฮ็ดไว้พอคดเนาะ ตอบโจทย์ดได้ดีสำหรับน้ำมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ทพักนานเน่านานเปื่อยเกี่ยวไปตู้เย็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กับบนบเน่าบนเปื่อยเนาะโอเคคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวเขามาอัปเดตด้วกันว่าพอเจ็บมือแล้วน้ำมักจุลินทรีย์เขาจะเป็นอ,อะไรหลังจากเห็ดแล้วแล้วเขาต้องเอามานอนไว้ตากแดดเนาะสำหรับตกจุลินทรีย์เขา เพื่อให้เสื้อเดินได้ดีเพราะว่าจุงสีสังขคเสืหแสงมันหมักแสงแดดเป็นส่วนใหญ่เนาะโอเคฝากไว้สำนีเดไว้สำหรับคลิปนี้